สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชาวเน็ตแห่ส่งกำลังใจเบิร์ดแฟนแตงโมหลังลงรูปแฟนสาวรัวๆในเวลาใกล้กัน จากกรณีเบิร์ดแฟนแตงโมได้เปิดขายเสื้อยืดลายใหม่ของทางร้านพร้อมข้อความ #greenmanmelon001 ซึ่งเป็นแฮชแท็กคู่ของเขาและแตงโมทั้งนี้เบิร์ดได้มีการปิดขายเสื้อเนื่องจากยอดจองเต็มทั้งหมด 1,000 ตัวภายในเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงเรียกว่าเพียงไม่นานยอดขายถล่มทลายเลยทีเดียวล่าสุดเมื่อเข้าไปส่องในไอจีของเบิร์ดแฟนแตงโมเพราะว่ามีการลงรูปของแตงโมรัวๆในเวลาใกล้กันซึ่งทำให้ชาวเน็ตเข้ามาส่งกำลังใจให้เบิร์ดกันเป็นจำนวนมากอย่างไรทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มเบิร์ดด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ